นี่เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับนี่นะครับสำหรับนะครับตำถั่วไข่ต้มครับพี่น้องครับแซ่บๆนะครับมื้อนี้นะครับนี่นะครับงบหน่อยๆพี่น้องครับนะครับงบก็แค่นะครับแปดสิบบาทเท่านั้นพี่น้องครับนะครับแซ่บแท้แน่นอนเด้อนะครับนี่นะครับสำหรับตำถั่วของเฮามื้อนี้นะครับหน้าตามาสวยงามนะครับเผ็ดๆจักหน่อยพี่น้องครับนะครับกับเผ็ดเองแซ่บเองคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับแซ่บแท้แน่นอนนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันนะครับ เช่นเคยนะครับมื้อนี้นะครับกับผมนะครับหรั่งบิ๊กแคนนะครับเองแซ่บเองคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่ะมื้อนี้ครับมาทำเมนูง่ายๆนะครับ วันนี้นะครับสิมาตำบักถั่วเผ็ดๆพี่น้องครับตำบักถั่วแซ่บๆนะครับ แล้วก็อ่าต้มไข่นะพี่น้องเนาะนะครับตำถั่วนะครับไข่ต้มเป็นยังไงพี่น้องครับ ไปลงมือทำกันเลยครับแซ่บแท้แน่นอนครับไป นี่เลยนะครับสำหรับขั้นตอนแรกของเฮานะครับนี่นะครับไข่ของเฮาพี่น้องครับต้มน้ำเดือดๆแบบนี้นะครับเฮาต้มไข่ก็ได้พี่น้องเด้อนะครับ แล้วก็เอาไข่ลงไปเลยนะครับ นี่เลยนะครับ พี่น้องนะครับอ่าไข่ลงไปนะครับต้มไว้ให้สุกๆเลยพี่น้องครับหลังจากนั้นเราก็ไปตำถั่วรอเลยพี่น้องครับไป อ่านะครับ หลังจากนะครับที่เราไปต้มไข่อยู่เรียบร้อยพี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับเฮากามานะครับตำถั่วเลยนะครับอ่านะครับ มาเริ่มต้นนะครับใส่นะครับมื้อนี้ตำเผ็ดๆจังหน่อยพี่น้องครับมื้อนี้ตำพริกแห้งเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่เลยนะครับสำหรับพริกเข้านะครับตำลงไปก่อนพี่น้องครับ ตำนะครับตำพริกก่อนเด้อนะครับ ได้ประมาณนี้พี่น้องครับกันฟงจังหน่อยครับ เอาถั่วตำลงใส่ครับนี่ นี่เอาเผ็ดเผ็ดจัดจานจังหน่อยนะพี่น้องเนาะนะครับ สูตรเฮ็ดเองแซ่บเองคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ครับเอาถั่วลงเลยนะครับตำเลยนะครับ นี่ครับตำเลยครับหลังจากนั้นก็ตำให้ แตกเนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่ถั่วแตกๆจังหน่อยพี่น้องนะครับ นะพี่น้องครับได้แล้วนะครับอ่าตำถั่วนะครับ แตกมานี่แหละเนาะพี่น้องนะครับบ่มุ่นลายนะครับอ่ามานี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นะครับ ใส่เครื่องลงไปเลยนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นนะครับ มะเขือเทศปาดลงเลยพี่น้องครับ นี่เลยนะครับ มื้อนี้เอาแบบแซ่บๆพี่น้องครับตำแบบบ้านๆเท่านี้แหละเนาะนะครับมื้อนี้เมนูง่ายๆพี่น้องครับเฮ็ดกินง่ายๆเด้อนะครับอยู่บ้านเฮาบางคนไปไสบ่ได้พี่น้องครับ <laughs> นะครับยากนำโควิดเนาะพี่น้องเนาะนะครับ <laughs> นะครับก็ต้องเฮ็ดต้องกินกินเองนะครับอยู่บ้านก็ตำง่ายๆเด้อนะครับตำนี่แหละนะครับ บักทั่วกินนะพี่น้องนะครับต้มไข่แซ่บๆใส่กันนะครับ หลังจากนั้นครับเฮาก็ มะนาวครับ นี่บีบลงเลยพี่น้องพี่น้อง ครับ แล้วก็มะนาวนะครับ บีบลงไปครับ เอามื้อนี้เอาแบบจัดจานนิดหน่อยนะครับ บีบลงไปครับมะนาว มื้อนี้เอาเปรี้ยวนิดเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะประมาณนี้ครับ นี่นะครับเน้นลงจะหน่อยนะครับ หลังจากนั้นครับก็ ใส่นะครับ น้ำปลาร้าของเรานะครับใส่ลงไปได้พี่น้องเด้อนะครับมักนัวหลายใส่หลายนะครับอ่ะใส่ประมาณนี้แล้วกันนะครับออกนัวๆจักหน่อยเนาะ ครับแล้วก็น้ำปลานะครับนิดนึงนะครับอ่าประมาณนี้ แล้วก็ผงชูรสนะครับ ใส่ลงไปครับอ่า หยอดน้ำน้ำตาลตรงนี้นึงนะพี่น้องเด้อนะครับจะได้ออกแสบๆจักหน่อยเนาะ นิดนึงนะครับอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นก็ นัวพี่น้องครับ นี่เลยนะครับ นี่เลย พี่น้องครับตำมะกัวเข้าบาน เป็นไงครับอืม เนี่ยให้แบบเขือมันแตกเลียนมันแตกออกมาพี่น้องครับ หน้าห้องอย่างนี้นะครับอ่า อืม โอ้จัดจานพี่น้องมือนี้ <laughs> นัวนัวพี่น้องนัว หอมน้ำปลาแดกพี่น้องครับหอมน้ำปลาแดกหอมน้ำผักเน่าสินะครับ สุดยอดอีดีครับ นี่เลยนะครับอ่า หน้าตาสุดยอดได้พี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับ กินก่อนพี่น้องครับนี่นะครับ อืม จัดจานแน่นอนพี่น้องครับไม่ต้องห่วง <laughs> นะครับซีเบิ้งพี่น้องครับเป็นไงคาทาบอนะครับน้ำรสชาติของเรา อืม โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง อืม แซ่บครับพี่น้อง รสชาตินี้เลยครับนี่นะครับ แซ่บแซ่บแซ่บอืม เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับจัดจานเลยครับแซ่บแซ่บเดี๋ยว นำไข่เข้านะครับมาความพี่น้องครับอ่ะจัดจานได้เลยพี่น้องครับแซ่บแน่นอนครับไข่ลอยแล้วครับไปแซ่บพี่น้องครับ นี่เลยนะครับเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับนี่นะครับสำหรับนะครับตำถั่วไข่ต้มครับพี่น้องครับแซ่บๆนะครับมื้อนี้นะครับนี่นะครับงบหน่อยๆพี่น้องครับงบก็แค่นะครับ แปดสิบบาทเท่านั้นพี่น้องครับนะครับแซ่บแท้แน่นอนเด้อนะครับนี่นะครับสำหรับตำถั่วของเฮามื้อนี้นะครับหน้าตามาสวยงามนะครับเผ็ดๆจักหน่อยพี่น้องครับนะครับกับเผ็ดเองแซ่บเองคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับแซ่บแท้แน่นอนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ